เปิดสมุดสมเด็จและยันที่อยู่ในสมุดสมเด็จ เรื่องราวจะเป็นยังไงจะเป็นยันไหนบ้างโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จั่วหัวเรื่องไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไฮไลท์นะสำหรับคลิปนี้ก็คือ เรื่องยันในสมุดสมเด็จนะฮะสมุดสมเด็จคืออะไรที่มาที่ไปยังไงนะเดี๋ยวผมจะเกริ่นนำในคลิปนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะพูดถึงยันในซีรีส์ของสมุดสมเด็จเนี่ยยันที่สำคัญสำคัญมียันอะไรบ้างเนาะเรื่องราวเรื่องสมุดสมเด็จเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เขาค้นพบสมุดไทยเล่มหนึ่งที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับทำไมเรียกว่าสมุดสมเด็จ เพราะเขามีความเชื่อว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี หรือสมเด็จโตที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ยในนามอดีตเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามผู้สร้างสมเด็จวัดระฆังจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเมืองไทยที่มีสนนราคาแพงในชุดพระเครื่องเนื้อผงนะครับเขาสันนิษฐานมาว่าสมุดไทยเล่มนี้เนี่ยเป็นสมุดไทยที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีเนี่ยได้เรียนวิชาการตำราเลขยันต์ต่างๆนะครับซึ่งเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเนาะแต่เขาก็เชื่อกันอย่างนั้นนะครับเพราะว่า สมุดเล่มนี้เนี่ยค้นพบโดยพระเทพยานเวทีระมูลนะครับอดีตเจ้าวาดวัดระฆังนั่นเองนะเรื่องราวในสมุดสมเด็จเนี่ยก็จะมีทั้งตำรานะที่เป็นตำราเรื่องยาตำราเรื่องโหราศาสตร์แล้วก็เนื้อหาในสมุดสมเด็จเนี่ยมีไม่มากนะมียันที่ผมพบเนี่ยก็หลักๆเลยนะครับก็คือเป็นยันที่เขานำมาทำผ้ายันปี 2515 นั่นแหละนะก็มียันอะไรบ้าง 1 ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า 2 ก็คือยันตัวเลขนะครับ3ตารางด้วยกันเป็นจัตุรัสกล3ตารางที่ในตำราอาจารย์เทพสาริกบุตรบอกว่าเป็นยันจักรพรรดิมีอานุภาพในด้านเรื่องโภคทรัพย์มีอานุภาพในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองต่างๆนะครับแล้วก็ยันที่ประดับสองข้างเนี่ยก็คือยันไตรสนคมยันหนึ่งแล้วก็ยันที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือยันเกษาพิษหรือบางที่เรียกว่ายันเกษาผิดอ้าวทำไมยันเกษาผิดหรือเกษาพิษเรื่องเราจะเป็นไงเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีสาธิตในการลงยันเกษาพิษให้ดูนะครับซึ่งถามว่าทำไมเอายันเกษาพิษมาลงนะครับเพราะว่ามีแฟนเพจท่านหนึ่งชื่อคุณชานนท์ชุมใจนะครับเคยเสนอมาแล้วผมก็ record มาแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่จะนำเสนอนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณชานนท์ที่นี้ด้วยนะครับตอนนี้ทำให้แล้วนะครับ ทีนี้พูดถึงสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีเนี่ยหลายท่านคงได้ดูประวัติของท่านแล้วก็เคยมีคนนำอัตชีวประวัติของท่านเนี่ยมาทำเป็นภาพยนตร์นะฮะเป็นภาพยนตร์ตั้งแต่ยุคสมเด็จโตที่นักแสดงอาวุโสที่แสดงเรื่องแม่นาคพระโขนงนะครับเวอร์ชั่นของคุณทรายเจริญบุระนะก็มาแสดงเป็นอัตชีวประวัตินะครับแล้วก็ ยุคหลังก็คือยุคที่อาต้อยเศรษฐาแล้วซึ่งท่านก็เพิ่งถึงแก่กรรมไปนะเมื่อเร็วนี้นะฮะก็คือเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตสมบทบาทของท่านนะ ก็มีหลายเรื่องราวนะที่เป็นเรื่องของปาฏิหาริย์เป็นเรื่องของธรรมะนะสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยนอกจากจะเป็นผู้ที่หลายคนเชื่อว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยท่านยังเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมแล้วเรียนรู้เรื่องปริยัติอย่างยอดเยี่ยมนะครับ ท่านเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นชาวอยุธยาเนาะแล้วก็บิดาของท่านเนี่ยก็สันนิษฐานว่าเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับมารดาท่านชื่องุดนะ แล้วก็ได้มาเรียนกับพระครูเมืองพิจิตรพระครูใหญ่เมืองพิจิตรเนี่ยก็เรียนเรื่องคาถาอาคมแล้วก็เข้ามาเรียนปริยัติในกรุงเทพนี่แหละนะครับแล้วก็ท่านก็สำเร็จบาลีธรรมชั้นสูงเนาะจนได้เป็นพระราชคณะนะครับ เรื่องราวที่จะประกอบประวัติท่านเนี่ยหลายหลายเรื่องมันซ้ำแล้วผมก็จะพยายามยกเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครนำมาเล่านะเรื่องที่ผมจะนำมาเล่านะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สมเด็จโตเทศเรื่องของ12นักกษัตริย์อ้าวมันเกี่ยวอะไรกับยันต์เกษาผิดเหมือนกันนะครับเหตุการณ์นี้ มันเกิดเพราะว่ามีเจ้าพระยาท่านหนึ่งนะฮะจัดงานปลงศพให้กับญาตินะครับก็เลยใช้ให้บ่าวในเรือนเนี่ย ไปนิมนต์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีว่าบอกกับบ่าวว่า ฉันอยากนิมนต์สมเด็จโตมาเทศเรื่องเกี่ยวกับอริยสัจสี่นะ แต่ด้วยความที่อาจจะเป็นความที่คนใช้เนี่ยหรือว่าบ่าวรับใช้เนี่ยฟังผิดฟังพลาดนะ เลยเป็นนิมนต์สมเด็จโตมาแล้วบอกว่า อยากจะนิมนต์สมเด็จโตไปเทศเรื่อง12นักกษัตริย์ อริยสัจกับนักกษัตริย์เนี่ยมันใกล้กันอ่ะสมเด็จโตท่านก็อ่ะทำไมเทศเรื่อง12นักกษัตริย์อ่ะไปถึงหน้างาน ปรากฏว่าเป็นงานศพเนาะพอท่านถึงงานแล้วก็ขึ้นทันมาศเพื่อที่ทำการเทศปรากฏว่าสมเด็จท่านเนี่ยก็ขึ้นบทเทศเลยนะครับ มุสิโกอุสโพ งงแล้วครับพยัคโคสะโสนาโคสัปโปอัสโส เอระโก มักกะโตกุกุโตสุนัขโขสุกโร คนทั้งงานก็งงกันหมดเลยเพราะว่าเอ๊ะ นิมนต์มาเทศเรื่องอริยสัจสี่ดันพูดถึง12นักกษัตริย์ซะนี่นะ12นักกษัตริย์ก็คือชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแม วอกละกาจอกุลนะครับอย่างที่เรารู้จักกันนั่นแหละ ทำไมถึงเทศอย่างนี้ ก็เลยเจ้าพระยาท่านก็มีปัญญาเนาะท่านก็เลยเอาแล้ว เลยเรียกคนใช้มาถามมานี่ จะเป็นนิมนต์สมเด็จ ให้เทศเรื่องอะไรนะ โอ้โหบ่าวก็เลยบอกว่าก็ผมนิมนต์ให้เทศเรื่อง12นักกษัตริย์ครับโอ้โหท่านเจ้าพระยาก็กุมขมับเลยคราวนี้ก็เลยไปกราบเรียนสมเด็จท่านบอกว่าก็ผมอยากจะ ให้สมเด็จช่วยเทศเรื่องอริยสัจสี่ครับ โอ้ด้วยความมีปัญญาของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะฮะท่านก็เลยค่ะอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปลอันนี้ผมแปลความตามความเข้าใจผมนะท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วอริยสัจเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนควรรู้เป็นธรรมะของพุทธองค์ซึ่งทรงตรัสเรื่องเกี่ยวกับทุกข์นั้นมีอยู่จริงเหตุแห่งทุกข์นั้นมีอยู่จริงสภาวะธรรมที่ดับทุกข์นั้นมีอยู่จริง และก็ทางในการดับทุกข์นั้นมีอยู่จริงแต่ก่อนจะเทศเรื่องของอริยสัจก็ควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของ12นักกษัตริย์นี่แหละ นะนี่ก็คือสติปัญญาของสมเด็จท่านที่ไม่อยากให้บ่าวเนี่ย โดนตำหนิเนาะอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่สองคือกล่าวนำไปเรื่องเกี่ยวกับ12นักกษัตริย์ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเจ้าภาพจะหน้าแตกก็เลยกล่าวว่า ชีวิตคนเราก็ท่านก็ไล่เลยบอกว่าถูกกำหนดเป็นสิ่งสมมุติว่าวันวันหนึ่งเนี่ยใน1อาทิตย์เนี่ยมี7วันตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ มีอยู่7วันใน1สัปดาห์เรียกว่า7วันใน1เดือนก็ตั้งแต่มกรากุมภามีนา เมษาไปจนถึงธันวานะครับ ก็เรียกว่า12ราศีก็คือ12เดือนเนี่ยเท่ากับ1ปีนะครับและแต่ละปีเนี่ยเรียกว่านักกษัตริย์ก็คืออย่างที่สมเด็จท่านพูดเนี่ยตั้งแต่ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่เนี่ยก็บอกว่า12ปีเนี่ยก็คือเท่ากับรอบของนักกษัตริย์นะครับรอบของนักกษัตริย์ต่างๆที่จะเวียนกันทั้ง12ปีจนครบ12ปีและถ้าเกิด12นักกษัตริย์12ปีเวียนกันอีกนะครับก็เท่ากับ144ปีซึ่งอายุของคนเราเนี้ยท่านก็บอกว่ามีอายุเนี่ย100บ้างนะครับต่ำกว่า100บ้าง บางประเทศที่มีบันทึกไว้ก็อาจจะมี200บ้าง150บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เนื่องด้วยมนุษย์เนี่ยทำอกุศลกรรมไว้เยอะ อายุก็เลยไม่ยืน ท่านก็เลยเริ่มโยงว่า และเหตุใดล่ะมนุษย์บางประเภทถึงอายุยืนเพราะว่ามนุษย์เหล่านั้นเนี่ยได้ทำกุศลกรรมไว้เยอะมีเมตตากรุณามีพรหมวิหารก็เลยทำให้มนุษย์เหล่านั้นน่ะได้มีเวลาในการสร้างกุศลได้มากกว่าส่วนสัตว์ที่ทำแต่อกุศลทำแต่เรื่องที่เป็นบาปเป็นกรรมเนี่ยก็จะมีอายุสั้นนะท่านก็เลยเข้าสู่อริยสัจว่าดังนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อเรารู้ว่าทุกข์มีอยู่จริงเหตุแห่งทุกข์มีอยู่จริงสภาวะที่หมดทุกข์มีอยู่จริงทางในการดับทุกข์มีอยู่จริงแล้วเนี่ย ก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตท่านก็ไปบรรจบว่าการเวลาต่างๆที่รวมมาเป็นนักกษัตริย์เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของอายุของมนุษย์ดังนั้นแล้วเนี่ยมนุษย์ก็ควรที่จะทำบุญและก็สร้างกุศลอย่าประมาทในเรื่องของเวลานะครับอันนี้ก็เป็นธรรมะที่ผมจะยกมาว่าทำไมมันผมฟังแล้วเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องยันเกษาผิดที่จะนำมาเสนอนะเพราะว่ายันเกษาผิดเป็นยันที่เกี่ยวกับเรื่องของ อวัยวะที่เขาเรียกว่าอาการ 32 ของร่างกายนั่นเองนะครับโดยยันเกษาผิดเนี่ยจะนำคำย่อของอวัยวะต่างๆซึ่งตามโบราณกาลเนี่ยแบ่งเป็น2ภาค ภาคแรกคือของแข็ง ภาคที่2คือของเหลวต่างๆนะครับ ของแข็งก็คือตั้งแต่ผม ของเหลวก็ตั้งแต่เป็นน้ำต่างๆอันนี้ก็คือให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาก็มีชิ้นส่วนต่างๆหรือมีอวัยวะต่างๆเนี่ยแยกเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะครับไร้ซึ่งความทนทานหรือต้องประกอบกันมาเป็นมนุษย์นะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้กับองค์ประกอบเหล่านี้ที่ย่อยลงมาเนี่ยล้วนเป็นธาตุทั้งนั้นล้วนเป็นสิ่งที่เป็นอวัยวะทั้งนั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเชื่อว่ายันเกษาผิดเนี่ย ก็คือเป็นยันที่ใช้ในเรื่องของการฝึกกรรมฐานอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับอย่างที่2ก็คือยันเกษาผิดเนี่ยเป็นการเดินแบบตามม้าหมากรุกแบบพิสดาร ก็คือว่าตีตาราง6คูณ6 6 6 36แต่ว่ามีอักษรลง32ตัวทั้ง4มุมของยันเกษาผิดจะลงด้วยองค์พระนะฮะ แล้วความอัศจรรย์อีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมสนใจยันเกษาผิดนะครับก็คือว่ายันนี้เนี่ย ตัวลงตัวแรกหรือตาแรกเนี่ยกับตัวลงตาสุดท้ายเนี่ยตัวลงตาสุดท้ายจะอยู่บนตัวลงตาแรกนะครับอันนี้ก็คือเป็นความอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องราวการลงยันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยครับ เรื่องพุทธคุณนะครับของชื่อยันเกษาผิดเนี่ยผมมองเป็น2ประเด็นนะอันนี้มันตัวผมวิเคราะห์เองนะครับ คือถ้าผิดจะถูกอะไรก็เป็นแนวคิดของผมนะที่ผมวิเคราะห์ยันนี้นะฮะ1เกษาผิดเกษาผิดผมชอบพูดหมายถึงมันผิดนะไม่ใช่ว่าแปลว่าทำผิดนะหมายถึงผิดพลาดหรือให้มันแคล้วให้มันคลาดไป นะผิดพลาดหรือให้มันแคล้วมันคลาดไปให้มันเป็นเขาเรียกว่าใครทำอะไรมาก็ให้มันแบบไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือวิเคราะห์แบบแรกนะครับเขาเรียกว่าเกษาผิดส่วนว่าเกษามาจากอะไรมาจากอวัยวะแรกสุดในการลงก็คือเกก็คือผมนี่แหละ ก็เลยติดคำว่าเกษาผิดอันนี้คือการวิเคราะห์ของผมนะครับในแง่หนึ่ง อีกแง่หนึ่งในตำราเนี่ยเขาเขียนเลยนะฮะว่ายันเกษาพิษ พิษในที่นี้เนี่ยผม มองว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันแปลว่าให้พิจารณาตั้งแต่เกษาหรือเปล่านะถ้ามองเป็นกรรมฐานนะครับมองเป็นกรรมฐานก็คือการพิจารณาตั้งแต่เกษานะครับ ซึ่งการพิจารณาเนี่ยอาการ32เนี่ย มีระบุนะครับใน คัมภีร์วิสุทธิมรรคเขาเรียกว่าการพิจารณาอาการ32อยู่ในอนุสติกรรมฐานนิเทศนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็คือจะมีการแยกนะครับการพิจารณาเรื่องของอวัยวะต่างๆนะอยู่ในเรื่องของการเจริญสติอีกแบบหนึ่งในการที่แยกชิ้นส่วนของร่างกายทั้งหมดเนี่ยมาพิจารณานะครับ ส่วนอุปเทศนะครับของยันเกษาผิดเขาเขียนไว้เลยว่าคร่าวๆก็คือเขาเสกด้วยหัวใจอาการ32เนาะแล้วก็เสกจำนวน108ทีเขาเชื่อว่าเป็นคงกระพันชาตรียากที่ผู้ใดจะพบเลยนะยันเนี้ยนะครับบอกว่าถ้าไม่เขียนเป็นยันเนี่ยก็เอาคาถาหัวใจอาการ32เนี่ยไปเสกน้ำมันอยู่ยงคงกระพันเลยทีเดียวนะ อันนี้คืออุปเทศที่เขาเขียนในยันนะครับทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับยันเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ผมตีไว้แล้วเพื่อไม่เกิดความเสียเวลานะครับก็คือเริ่มแรกเนี่ยเราต้องตี6ช่อง1 2 3 4 5 6นะครับด้านโลเนี่ยนะครับ6ส่วนด้านคอลัมน์1 2 3 4 5 6เหมือนกัน6 6 6 36นะครับแล้วก็เว้นมุมไว้นะครับเป็นที่ว่างไว้นะครับ ทีนี้ในตำราสมุดสมเด็จเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเป็นตำราสมเด็จโตเนาะ ในตำราสมุดสมเด็จเนี่ยเขาจะเริ่มจากตารางถ้ามองจากในส่วนของคอลัมน์เนาะ คอลัมน์แถวที่3นะครับของคอลัมน์แรกนะครับก็คือเขียนเลยเลข1แล้วก็เดินเป็นตาม้าหมากรุกเลข1นะตรงนี้เป็นเลข1นะครับเลข2นะครับเป็นม้าหมากรุกนะใครจำความรู้เรื่องม้าหมากรุกไม่ได้นะให้ไปดูเรื่องของกลการเดินยันนะครับผมจะไม่สอนในนี้นะครับเดี๋ยวไปทวนกันเองเนาะจะได้รู้ว่าเดินยังไงอ่ะ2ไป3นะครับ3ไป4 4ไป5 5ไป6 6ไปเท่าไหร่6ก็ต้องไป7เนาะ7ไป8 8ไป9 9ไป10 10ไป11นะ11ไปไหนไป12ไป13ไป14นะครับไป15ไป16ไป16ไป17นะ ไป18ไป19ไป20นะครับสุดท้ายเลยเดินปุ๊บสุดท้าย32เห็นไหมฮะที่ผมบอกเริ่มจาก1แล้ว32เนี่ยเป็นตาสุดท้ายที่ลงจะอยู่เหนือ1เนี่ยนี่คือความอัศจรรย์ของการเดินกลตาม้าหมากรุกในตาราง36นะครับหรือตารางของยันเกษาผิดนะเดี๋ยวผมจะเริ่ม สาธยายนะครับการลงยันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เรียกสูตรยันจตุยันตังสันตังวิกึงคะเลเนาะแล้วก็ตีนะครับตอนตีก็ลงอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลนะครับ อัตถิยันตังสันตังอุปอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลนะอันนี้ก็คือไปดูในสูตรการลงยันเนาะจะไม่พูดถึงเนาะแล้วก็เว้นไว้4ช่อง อักขระแรกนะครับ ลงอักขระเกนะครับ เกก็คือ ขอโทษทีเกตรงนี้นะ กอไก่นะครับสระเอเก นี่ครับ เกเนี่ยคือเกษาแปลว่าผมเนาะ ดูซิว่าเราลงตรงไหนได้อีกโล นะครับ ตรงนี้ลงโลนะครับโล โลนี่ย่อมาจากโลมานะครับโลมาไม่ใช่ปลาชนิดหนึ่งในทะเลนะโลมาเนี่ย แปลว่าขนนะครับ ไม่ใช่ปลาชนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเขาจะผิดเป็นภาษาบาลีนะแปลว่าขนนะ แล้วก็นักขานะครับนักขานะครับ ลงนะตัวเดียวนะครับ นะย่อมาจากนักขาแปลว่าอะไรแปลว่าเล็บนะครับ ลงทะตัวเดียวนะครับทะตัวเดียว ย่อมาจากคำว่าทันตา ทันตาแปลว่าฟันนะครับ เกสาโลมานักขาทันตาแล้วก็ลงคำว่าตะนะครับ ตะ ลงตะนะ ตะเนี่ยย่อมาจากตะโจ ตะโจแปลว่าหนังนะครับเหมือนที่เขาบอกว่า อาถรรพ์ทำโจอะทำโจทำโจเนี่ยโจนี่ไม่ใช่ชื่อคนนะโจเขาย่อมาจากตะโจแปลว่าหนังนะ หนังนะครับ ต่อมาตะโจก็ต้องเป็น มังสัง ลงมังนะครับ มัง ตาที่6ลงมังตะโจต้องต่อด้วยอะไรครับมังสังนะครับมังสังต่อด้วยอะไรเอ่ยนะหะรูนะครับนะหะรูแปลว่าเอ็นก็ลงนะอีกเหมือนเดิมนะหะรูลงนะนะครับ นะ ค่อยๆลงเดินตามกันไปนะครับต่อมานะครับอันนี้ทุกคนต้องเคยได้ยินแน่นอนเลยตาที่8ลงอัฐิ อัฐิหรืออะตัวเดียวเนี่ยย่อมาจากคำว่าอัฐิแปลว่ากระดูก อ้าวนะครับ มีอัฐิแล้วต้องมีอัฐิมินชังอัฐิมินชังแปลว่าเยื่อในกระดูกนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียก cartilage นะครับ เยื่อในกระดูกนะครับ เบอร์9นะครับเสร็จปั๊บเริ่มเป็นอวัยวะภายในแล้วนะครับ วักกังแปลว่าอะไรครับวักกังแปลว่าม้ามนะครับ วักกังเราลงที่เบอร์10นี่แหละเขียนก็เขียนไว้แล้วเนาะ วะกัง แปลว่าม้ามนะครับ ต่อมาเป็นอวัยวะภายในเบอร์11ลงหอหีบตัวเดียวนะครับลงหะตัวเดียวย่อมาจากคำว่า หะทะยังคำว่าหะทะยังแปลว่า หทัยหรือว่าหัวใจนั่นเองนะครับ เบอร์11นะครับเบอร์ที่12นะลงยะยะตัวนี้เนี่ย มาจากคำว่ายะกะนังแปลว่าตับยะกานัง จงมาเกิดเป็นยะกานัง13ลงคำว่ากินะครับกิตัวนี้มาจากคำว่ากิโลมากังนะครับ กินะครับกิโลมากังแปลว่า ผังผืดนะ ต่อมานะครับลงปิ ลงปิที่เบอร์14ปินี่ไม่ใช่ปิโยนะครับเขาลงปิหะกังนะครับ ปิหะกังแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าไต นะครับ เรียนบาลีไปด้วยในตัวเลย ปิหะกังแปลว่าไตนะครับ แล้วก็ลงปะที่เบอร์15นะครับปะคืออะไรปะผาสังแปลว่าปอดนะครับ ใครเรียนบาลีจำนะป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 ะนี่ปอดปอดนะปะผาสังนี่ปอดนะครับ แล้วก็เบอร์16นะครับ อันตัง จำง่าย อันตังแปลว่าลำไส้ใหญ่นะครับอันตัง มีลำไส้ใหญ่แล้วนะครับจะต้องมีลำไส้เล็กลำไส้เล็กเนี่ยเรียกว่าอันตะคุนัง นะครับ อันตะคุนังนะครับ ใกล้ความจริงแล้วอันตะคุนัง ต่อมานะครับลงตัวอุครับลงตัวอุเนี่ยมาจากคำว่าอุทริยังแปลว่าอาหารใหม่ นะครับอุทริยังหนึ่งเติบอุทริยังแปลว่าอาหารใหม่ ทีนี้เนี่ย ลงกะนะครับ มีอาหารใหม่แล้วต้องมีอาหารเก่าที่ถูกย่อยนะฮะ อาหารเก่าที่ถูกย่อยเขาเรียกว่ากะรีสังเหมือนกันนะครับกะรีสังนะ กะรีสัง อุทริยังกะรีสังลงกะตัวเดียว อ้าว กะรีสังนี่คืออาหารเก่าอาหารที่ย่อยแล้วเนาะต่อไปนี้เนี่ยตั้งแต่ตาที่20เป็นต้นไปนะครับจะเป็น อาการ32พวกที่เป็นของเหลวหรือน้ำนะครับ น้ำนะครับหรือว่าของเหลวต่างๆเริ่มจากน้ำดีก่อนนะครับน้ำดีก็คือปิดตัง ปิดตังคือน้ำดีนะครับ ลงที่ปินะครับ ลงตัวย่อของเขา ปิตังแปลว่าน้ำดีนะฮะ ตาที่21ลงเสมหัง ลงเสตัวเดียว ย่อมาจากเสมหัง เสมหังเนี่ย คุ้นไหมไปโรงพยาบาลที่เขาบอกมีเสมหะหรือเปล่านะเสมหะคือเสลดก็คือเสลดนั่นแหละนะครับ ปุโพ ปุโพมาจากคำว่า แปลว่าน้ำเหลืองนะครับปุโพลงปุตัวเดียวนะครับ ปุตัวเดียวที่เบอร์22นะครับปุตัวเดียวที่เบอร์22ปุโพตัวนี้เนี่ยแปลว่า น้ำเหลืองนั่นเองนะครับ ลงที่น้ำเหลืองที่ตัวนี้นะครับ น้ำที่สำคัญที่ใช้หล่อเลี้ยงร่างกายอีกชนิดหนึ่งก็คือเลือดนะครับเราจะเรียกเลือดว่าโลหิตตังนะครับตัวนี้จะลงตัวโลนะครับ เรามีโลมาก่อนคือโลมาเนาะอันนี้คือโลหิตตัง นะ ต่อมาครับน้ำเหงื่อครับเขาเรียกว่าเสโท เสโทนะครับ เสโทอยู่เบอร์24นะครับ เหงื่อ โอเค25เมโทนะครับเขาเรียกว่าน้ำมันข้นนะ เมโทเนี่ยถ้า เราจะเปรียบความรู้ด้านชีวะของเรานะฮะเมโทนี่ก็คือเป็นไขมันนั่นแหละนะครับ ไขมันต่างๆนะครับที่อยู่ตามผิวหนังที่อยู่ตามฝ่ามือฝ่าเท้าไขมันเขาบอกบรรยายเป็นไขมันสีขาวข้นนะครับไขมันข้นเองนะเมโท ต่อมาครับอัสสุ อัสสุแปลว่าน้ำตา น้ำตานะครับคนเราต้องมีน้ำตามีความเศร้าก็ต้องมีน้ำตาหลั่งออกมาจากตา อัสสุนะ วัสสาวัสสาคือน้ำมันเหลวครับก็พูดง่ายๆเลยเป็นออยล์นะครับออยล์ก็คือน้ำมันเหลว น้ำมันเหลวนะครับ ที่อยู่ตามร่างกายนะครับเช่น เวลาบีบสิวเห็นไหมไอ้น้ำที่มันออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำมันเหลวหรือ ตัวที่ส่วนที่เป็นไขมันที่เป็นไขมันแบบน้ำนะที่อยู่ตามร่างกายของเรานะเราเรียกว่าน้ำมันเหลวหมดเลยนะ แล้วก็เคโรครับอันนี้แน่นอนครับเห็นง่ายคือน้ำลายครับเคโรน้ำลาย เคโรนะครับน้ำลาย ต่อมาครับ สิงคานิกา น้ำมูกครับ เวลาเราป่วยเราก็มี น้ำมูกครับ สิงคานิกา นะครับ เราต้องมีอะไรอีก น้ำไขข้อนะครับ ตรงไขข้อกระดูกของเราเนี่ยมันมีน้ำอยู่นะ เพื่อชโลมพวกกระดูกที่มันเป็นหมอนรองกระดูกต่างๆ น้ำไขข้อเขาเรียกว่า รสิกานะครับ รสิกา อีกอย่างหนึ่งนะครับ น้ำมูดครับ มุตตังหรือน้ำมูดนะครับ เคยได้ยินไหมว่า พระจะดองยากับน้ำมูด นะครับ น้ำมูดคืออะไร นะครับ เบอร์31น้ำมูดคือปัสสาวะครับ นะครับ มุตตังนะครับ ปัสสาวะ สุดท้ายแล้วนะครับ มัทธเกมัทธลุงคัง มัทธเกมัทธลุงคังคือเยื่อในสมองนะครับ ใครเคยเห็น อาจารย์ใหญ่เนาะ เวลาเขาเอา สมองนะครับ ส่วนที่เป็นสมองเห็นไหม เขาก็จะมีเยื่อในสมองนะเขาเป็นของเหลวชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะ สมองคนนี้หนักมากนะครับ ใครเคยได้ชั่งได้จับแล้วเนี่ยหนักมากนะครับ เป็นส่วนรวม ในการ ความคิดต่างๆ การทรงตัวนะครับ ทั้งสมองส่วนหน้า สมองส่วนหลังเมดูราออบลองกาตาทั้งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่สมองหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นอวัยวะนะครับ เป็นอักขระสุดท้ายนะในตารางที่32นะฮะ ทีนี้เนี่ย ในตารางในสี่มุมเนี่ยเขาไม่ได้บอกวิธีการลงองค์พระนะ แต่เราก็เรียนรู้ในการลงองค์พระแล้วนะครับ องค์เศียรก็คือ ศีสะพุทธาวิชาปณชยเต อังคะพุทธาวิชาปณชายเต ปาทะพุทธาวิชาปณชายเต เหมือนกัน นะครับ ศีสะพุทธาวิชาปณชายเต อังคะพุทธาวิชาปณชายเต ปาทะพุทธาวิชาปณชายเต จงมาบังเกิดเป็นบาทพระนะครับ อันนี้ก็ลงอีก ศีสะพุทธาวิชาปณชายเต อังคะพุทธาวิชาปณชายเต ปาทะพุทธาวิชาปณชยเต อ้าว ก็สำเร็จเป็นองค์พระองค์ที่3 ศีสะพุทธาวิชาปณชยเต อังคะพุทธาวิชาปณชยเต ปาทะพุทธาวิชาปณชยเต ก็จะจบด้วยนะครับ จตุโกนจามหายันตังพรหมพรักษะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลอ้าวกึงยัน จตุโกนจามหายันตังพรหมพรักษะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลนะครับ จตุโกนจามหายันตังพรหมภักษะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลจตุโกนจามหายันตัง พรหมภักษะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลนะครับก็สำเร็จ เป็นยันเกษาพิษหรือเกษาผิดนะครับได้ในความมุมมองของผมได้หมดทั้ง2แบบนะครับมันแล้วแต่มุมมองเราจะมองแบบไหนนะ ยันเกษาผิดนะครับในเขาเรียกว่าแบบที่ปรากฏในสมุดสมเด็จเนี่ยนะครับก็จะมีตัวเลขนะตัวเลขนี่ก็อาจจะเป็นตัวเลขอย่างที่เขาใช้ทำเป็นรอยเอาไว้ให้คนลงเลขได้ไม่ผิดตานะครับนี่ข้อสันนิษฐานของผมเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขเนี่ยมีความสำคัญเนี่ยก็จะมีบทเสกเลขเนาะแล้วก็ ในแบบอีกแบบหนึ่งนะที่ผมเคยเห็นนะครับก็อาจจะเว้านะครับเว้าไปเลยนะครับตารางนี้อาจจะเว้าแล้วก็ ยันก็จะกลายเป็นรูป กากบาทเนาะ ก็เคยเห็นยันในตำราของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามก็เคยใช้ยันเกษาผิดนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็แล้วแต่ว่าคณาจารย์เนี่ยจะให้ออกมาในรูปแบบไหนแต่ว่าแบบฟอร์มเนี่ยยังคงเป็นตาราง 6x6 นะครับที่มาที่ไปอยู่นะครับ ก็คาดว่านะครับคงจะได้ความรู้ไปบ้างนะครับรวมทั้งเรื่องอาการ32ที่ทางบาลีเนี่ยเขาใช้ในการพิจารณาสังขารร่างกายว่าร่างกายและสังขารเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงแท้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับโดยเฉพาะคุณชานนท์นะผมจัดให้แล้วนะ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการชมคลิปดีๆอย่างนี้นะครับแล้วใครอยากจะสนับสนุนเราเป็นสปอนเซอร์นะครับโปรดติดต่อมาได้ที่เพจศิลปะพระเวทนะครับหรือคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับอยู่ในซีรีส์ของยันในสมุดสมเด็จจะเป็นยันอะไรโปรดติดตามครับสวัสดีครับ